เช้านี้ไปเดินแผงพระริมถนน ได้ พญาครุฑลอยตัวมา หนึ่ง องค์ ก็เป็นความเชื่อแหละครับผมความเชื่ออย่างนี้ ผมมีความเชื่ออีกอย่างว่า ถ้า เราจะได้เงินไหลเข้ามามากๆเนี่ยเราก็ควรจะต้อง จ่ายอะไรไปบ้าง บางคนเขาบอกว่าให้ซื้อ ของที่ ไม่ค่อยจำเป็นอะไรที่เกินความจำเป็นแสดงถึงความ มั่งมีของเราแต่ว่า ผมก็ ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเอาแค่ว่า ซื้ออะไรที่อยากได้ ก็พอ คือก็อยู่ในส่วนที่ว่าไม่ซื้อก็ได้แต่ว่า ถ้าได้มาก็ดี ไม่รู้ว่าใครผลิต หรือว่ามาจากวัดไหน ดูแล้ว ดูหน้าดูหลังดูข้างล่าง ไม่มีอะไรบอกไปเลย แต่ก็ต้องเป็น สิ่งที่สร้างขึ้นมาด้วยความศรัทธาเราก็ รับมาด้วยความศรัทธา ไม่แพง อยากได้ พญาครุฑแบบ ตั้งโต๊ะอย่างนี้อยู่นานแล้วล่ะ ก็เพิ่งเจอนี่แหละเจ้านี้ปล่อยไม่แพงมากก็ เอามา วันนี้ตลาดหุ้นแดง นู่นแน่เล็กๆน้อยๆ แดงมา2 วันแล้วรับคงพวกนี้อีกด้วย ก็ ใช้เวลาว่างระหว่างเฝ้าจอ คุยเรื่องของที่มีไปนี่แหละ พอใจครับพอใจ ขอให้นำโชคมาให้